ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อ๊อดออกัสพิชิง พามาตกปลาที่เขื่อนสิรินธรอีกเช่นเคย วันนี้ออกมาเกือบ 11 โมงแล้วครับสายๆหน่อยนะครับ ติดภารกิจช่วงเช้านะครับ นี่ก็ พายุฝนตก ต้องหยุดไปนะครับ แดดเพิ่งออกนะครับ ก็ลงเหยื่อเสร็จแล้วครับผม ลงไป4 คันเหมือนเดิมนะครับน้าๆแกก็มาแต่เช้าหน่อย 4-5 คนนะครับ ได้นวลจันทร์ โอ้ไม่ใช่ได้ เมื่อวานนี้ครับ น้าแกได้นวลจันทร์ไป2 ตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ ปลาก็เริ่มเข้าแล้วนะครับ โดนแล้วครับโดนแล้ว ไม่รู้ปลาอะไร
โอ้ยเอ็นตลอดพวกบานตาบาน
สายหวาน
สายหน่อยพวก
สายหวานสุดนี่
โอ้ย หวานท้องเท่ากับปลาหาวลงเราจะดูหวาน
<laughs>
โอกาสไปหน่อยแห้งนะบอกไปดอกมันเลยตัวนี้ของต้อนเลย
มันบ่คือ ของพ่อใหญ่นี่อัดอย่างเดียว
ตายที่คิดก่อน
งัดงัดกัดงัดหอดฟังกึก
ลุกตัวน้อย ลุกกันน้อย โอ้ยกระเด็นไฟ
<laughs> บ่ได้หายใจเห็นบ่
มันหายใจ
งัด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 อย่างเดียว
อันนี้เดียวอัดเขาเลย
หอดฟังกึก
ก็เดี๋ยวมาหอนี่แล้วใต้เห็นแล้ว พวกเขาเลย เพื่อสายหวาน
สายหวาน
มาแล้วเห็นสายหวานปลาพวกนี้กันหน่อย อันหนึ่ง2 โลก็อยู่ข้างบน
เอ็น 10 10 10 2 12บ่
โอ้ย 50 50
มันมาอยู่ดิมันมาอยู่ดิ
มาแล้ว มาแต่ว่ากันออกอยู่ซอยเลยให้อยู่ซอยตรงนี้
โอ้ยต่อบ่มี
วันนี้จังไหนของข่อยของข่อยขั้นหนึ่งนี่ของตอนนี่
แม่นอยู่ว่าจะซื้อต่อใหญ่ก็ดีเลย
กันนั่นละ
ต่อใหญ่อยู่พี่
ยุ่งข่อยแล้วครับน้องข่อยต่อใหญ่นี่
มาป่า
ยอมแล้ว บ่ทันยอมเลย สายหวานเนี่ยหวานเย็นเลยเหรอ สายมันของ
โอ้แป๊บพุ่นล่ะ ทักสายโหโหสายบ่ครับ บ่ใช่สายใต้ โอ้แต่งตัวก่อน โอ้เว้นสาย โอ้แว่นพิเศษ เด้มาเลยเด้ มาแล้วมาแล้ว ผู้ครับไปสักผู้ ทั้งใส่โลแห้งเนาะ โอ้โหพี่ได้เลยเอ้า โอ้ยพ่อยแม่ปลาครับ โอ้10 โล เรียบร้อย อุ้ย บรุษหา เรียบร้อย โอ้ สุดยอดโอ้ ช้างไงเธอนี่
ไปว่างหลังก็บ่ดีไปเลย
อุ้ย10 10บ่
แปด
8บ่8ขึ้นเนาะโอ้จนหางเป็นสีทองเนาะ เบ็ดเบอร์หนึ่งสิบ่ เอาก็อยู่เฉย
ครับเฮ้ยพุ่น
ก็ใส่ครับโอ้เต็มปากเลยเนาะ
รู้ด่ะ รู้ด่ะบ่ ยังอยู่ระวังมือเลย
โอ้เบ็ด <laughs> เบ็ดเจ้าน้อยเดียวเนาะ
บ่ได้ปลดยากเลยเอาเสือกมา ดุดที่ทางตองบ่ดี
อืม
แค่เราคนตักฝีมืออยู่
ถ้าคุ้มมันแห่งเดียวเลยดิ
แล้วเลยแล้ว
อืม เบ็ดเบอร์หนึ่ง
เอ้ย 8 โลขึ้น
โอ้โห
อย่า
เบิ่งหัวมันเนาะใหญ่เนาะ
มาลามปลาเขาที่ตาย
สุดยอดเลยครับ เบ็ดเบอร์หนึ่ง ลงไปตรงนี้2 คันครับ นี่ครับ พนาแกตก นี่2 คัน โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ ตัวที่สอง มันตักให้ละให้ละตัก ผู้ครับ เนี่ยป้าฮอดฟังแหละ ปลานิ่นบ่ คือโค้งคักแกสะ ฮะปลานิน <laughs> โอ้ปลานิน นับเหมือนกันนับแต้มเหมือนกันเลย เอาของกันบ่ ฮึดน่าเรียบร้อยโอ้ย ใสสวยอยู่ แต้มสองพยาขวัญครับ สภาพไม้โอ้น้ำขึ้นเยอะเลยครับนี่ครับน้ำเต็มขึ้นฝั่งแล้ว น้ำเต็มตลิ่ง เฮ้ยหนวดเมื่อไรเนาะ <laughs> ก็เมื่อไหร่เถอะ น้ำเต็มตลิ่ง อาทิตย์หน้าย่านฮอดกกโฮลิงอยู่เนาะ น้ำเต็มตลิ่ง นะครับระดับน้ำขึ้นไวมากเลยครับ ฝนตกช่วงนี้โอเคครับ ท่านผู้ชม ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับ5 โมงกว่า แห้วเหมือนเดิมครับอาทิตย์นี้นะครับแต่ผมก็พอมีคลิปของนานาแกงัดปลานวลจันทร์แล้วก็ปลานิลให้ ได้รับชมในช่องของผมนี่ด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับอาทิตย์หน้ามากันใหม่นะครับ ก็มีเวลาไม่เยอะวันนี้มาตอนเที่ยงครับ5 โมงนะครับครึ่งวัน ครับน้ำสภาพน้ำขึ้นเยอะเลยครับที่เขื่อนสิรินธรนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม